ว้าย ผัดเจ้าผัด แหมเตาแบบนี้เอาอันนี้ออกมาได้เลยนะ ผัดอะไรรู้ไหมคะ ผัดดอกหอมเจ้าเอามาจากไทยเจ้า เดี๋ยวให้ดอกหอมสุกก่อนแล้วก็เอาปาปริก้า เอาใส่ แซ่บค่ะแซ่บแซ่บอีหลีอีหลอแซ่บกระดอกกระเดียนะคะ แล้วเราก็ใส่ผงปรุงรสนิดนึง ผงปรุงรสรสเนื้อนะคะ ใส่เกลือหน่อยนึงมาดีใส่หน้าเจ้าเด็กเกมเจ้า บ้านนี้บอกกินเกมเจ้า ผงชูรสมีไหนผงชูรสบ่ต้องใส่ก็ได้ โอ้ยตายกัน นี่ แล้วก็ใส่น้ำล้างครกนิดนึงนะคะ น้ำล้างครกใส่ไปเลย ปิดฝาไว้ โอ้ จะได้ไหม โอ้ อ่อน